สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเดียวครับ
ครับผมพี่ครับยินดีต้อนรับสู่ Gear Talk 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 ครับ
โอ้โห วัน นี้ guitarthai เราก็เอาตัวในตำนานหนึ่งตัวใช่ไหม
ครับ เป็นตำนานที่เกิดใหม่ในปีสองพันยี่สิบนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดกว่าจะได้ลองก็เลย
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
ใช่คือ
เปิดตัวเมื่อ NAMM สองพันยี่สิบ
ปีที่แล้วนะครับ
ใช่
ทีนี้จะบอกว่าครั้งแรกที่เราเคยได้ลองเนี่ย คือเราลอง อี เอส สอง ไปนะ
อ่า
มันก็คือ Echo Shifter
Shifter สอง อันนี้คืออี
นั่นแหละครับ
เอส สาม ครับ ก็คือตำนานของ
อืม
Ibanez นั่นแหละ แต่เกิดใหม่ในปี
ใช่
สองพันยี่สิบ ก็จะมีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับ
หลายอย่างเลยนะครับค่อยๆไล่ไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไง
อ่า หน้าตามันนะครับ คล้ายๆเดิมมี fader อันหนึงเป็น delay time เหมือนตัวสอง
ใช่ใช่
เลย แต่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือโลกแห่ง delay เนี่ย เราจะคุยกัน สอง เรื่องคือ Analog ใช่ไหมครับ กับดิจิตอล
อือฮึ
ตัวเก่าเป็น Analog อย่างเดียวนะ ตัวนี้ก็ฝั่ง Analog เนี่ย วงจรก็เป็น Analog ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ แต่ที่เขาเพิ่มขึ้นมาคือมีฝั่ง digital delay ขึ้นมาครับ เนี่ยเราเลือกได้ด้วย
ใช่
toggle นะครับ ฝั่ง Analog เนี่ยตัว delay time เนี่ยอยู่ที่ต่ำสุดนะครับ สี่สิบ millisecond สูงสุดคือ หกร้อย ครับแต่ถ้าเป็นฝั่งดิจิตอลปุ๊บเนี่ยสูงสุดเนี่ยจะกลายเป็น
อือฮึ
หนึ่งพันห้าร้อย millisecond นะครับ
คือมันจะมี
วินาทีครึ่ง
ความคมความละเอียดมากกว่าเดิมขึ้นเยอะนะครับ
ใช่แล้วมันหน่วง หน่วง time ได้เยอะกว่าด้วยนะครับ
อืม
พันห้าร้อย millisecond นี่คือเยอะมากนะครับ หนึ่งวินาทีครึ่งนะครับนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ปุ่มก็จะคล้ายๆเดิมจัดจัดเรียงใหม่ อันเก่ามันเป็นสามปุ่มข้างบนเนาะ
ของเดิมจะเป็นสามปุ่มบนอย่างอย่างที่พีทบอกแล้วก็ตรง
อ่า fader อยู่ข้างล่าง
fader อยู่ข้างล่างลงมาหน่อยนะครับอืม
ครับ ตอนนี้ก็คือมาเป็น สี่ ปุ่มนะครับ ในฟากของ delay เนี่ยก็จะมี
ใช่
mix กับ feedback นะครับ ก็คือเหมือนผสม
ใช่
wet เข้าไปเท่าไหร่นะครับ กับ feedback คือจำนวนเสียงตาม
ส่วนภาคของ modulation เนี่ยมันมันก็จะมี modulation กับ depth นะครับ แต่ของเดิมเนี่ย
อ่า
อี เอส สอง เนี่ยมันจะไม่มี speed นะครับ
ใช่ อันนี้มันมี speed เพิ่มมาให้นะครับ
อืม
แล้วก็เปิดปิด modulation ด้วย toggle อันนี้นะครับเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิด effect นะครับ แล้วก็มีตัวเนี้ย
ข้อเจ๋าของมันเนี่ยอืม
ตัวเดิมเป็น tap tempo อย่างเดียวแล้วก็
ใช่
oscillate อยู่เป็น toggle อย่างบน ตอนนี้ oscillate มาอยู่ในปุ่มนี้แล้วครับ
เพื่อความสะดวกมากขึ้นนะครับ
ใช่เราเหยียบได้เลยครับ วางไว้บนพื้นแล้วก็เหยียบได้เลยเพราะตัวเก่าต้องก้มลงไปเปิดนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็ประมาณนี้นะครับ กับตัวฟังก์ชันของมันนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเลือกได้ด้วยว่าจะเป็น line level หรือ instrument level ใช้กับ guitar ก็ได้นะครับ ก็คือเป็นใช้เป็น instrument level แต่ถ้าไปใช้กับพวก rack effect อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าใช้กับ synth หรืออะไรอื่นๆเนี่ย เราสามารถปรับเป็น line level ได้ ใช้ไฟ เก้า โวลต์นะครับ สองร้อย มิลลิแอมป์
ก็เราก็ setup เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้คือ guitar เข้าเอฟเฟกนะครับด้วยตัว อี เอส สาม นะครับ
ครับ
ตัวในตำนานเลยนะพีทเนะ
ใช่
แล้วก็ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าฟังก์ชันเขาจะแบ่งเป็นสองฟากใช่ไหมพีท
ครับ
ก็คือเป็นฝั่งด้านซ้ายกับด้านขวา
อ่า ด้านด้านซ้ายก็คือเป็น delay
ใช่ใช่ใช่
อ่า ก็จะมี fader เท่มากเลยที่เราคุยกันเนาะ
ใช่ตัวเนี้ยก็คือ fader ตัวเนี้ยคือตัวตัวแบบเจ๋าของเขาเลยตัวขาย
อ่าเป็น delay time อ่าพี่ดูดูไฟนะครับโทษนะครับ ดูไฟสิครับ
นี่
อ่า มันตามนี่เลยนะครับ
ใช่จริงๆมันก็คือการ tap tempo แหละ
ใช่ก็คือ tap tempo อันเนี้ยมัน
ใช่ไหมหลักการ อืม
sync อยู่กับตัวนี้เลย แต่เราสามารถ tap อย่างอื่นได้ด้วย
ใช่ ใช่ถูกต้อง
อ่าแต่ถ้าเราเขี่ยตรงนี้ปุ๊บ มันจะกลับมาอยู่ที่ delay time ตรงนี้
อืม
นะครับ
ทีนี้ลองฟัง sound ดูนะครับว่าเป็นไงผมก็ลองปิดหมดเลยก่อนเบื้องต้นนะครับเป็นเสียง clean ปกติ อ่ะทีนี้เดี๋ยวลองให้ฟังเสียงของเอฟเฟกต์กันดูนะครับ เดี๋ยวจะไล่ตั้งแต่ เก้าโมงนะครับ แล้วไปเที่ยงแล้วก็บ่ายสามนะครับ ทั้งคู่เลยทั้งเอฟเฟกต์แล้วก็ทั้ง mix
ครับ
แต่เดี๋ยวจะให้ความสำคัญที่ mix ดูก่อน อ่าไปที่นี่ก่อน เก้าโมงเช้านะครับ แล้วก็เป็น เก้าโมงโอเค
ตอนนี้ time จะสั้นมากๆ เหมือนเป็น slap back นะครับ
ใช่ใช่ใช่ ทีนี้
แบบ slap back มากๆเลยเนาะ
ใช่
เบาๆ
ทีนี้ลองดูว่าถ้า mix เพิ่มไปที่เที่ยงนะครับเราก็จะเริ่มได้ยิน
delay เนาะ slap back
delay ที่มัน slap back แบบว่าอุ่นขึ้นและเพราะขึ้นด้วยอ่าทีนี้ไปที่บ่ายสามชัดเจน
ใช่นะครับก็ได้ยินหางมีการตีกันของหางนิดนึงเพราะ
ใช่
mix มันอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับสำหรับ
ใช่ใช่
slap back นี่เราลองให้ดู
ทีนี้ เราลองกลับมาเป็นที่เอฟเฟกต์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูนะครับ ต่อไปคือเราจะเพิ่มตัว feedback ของเขานี่ครับ ว่ามาที่เที่ยงนะครับ แล้วตัวนี้จะย้อนกลับมาที่เที่ยงเหมือนกันตัว mix นะครับ ลองฟังเสียงดู
ก็เหมือนเป็น reverb นะครับคล้ายๆเป็น reverb อ่อนๆครับ
reverb อ่อนๆแบบว่าเป็นเหมือนอยู่ในห้องเล็กๆอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดเราลองไปที่บ่ายสามนี่เพราะเลย
ก็เหมือน reverb ฉ่ำขึ้นมาอีกหน่อย
ใช่ใช่ใช่ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือว่าถ้าเราเล่นแบบมี tap tempo
อืม
อ่าเดี๋ยวลอง tap tempo กับ analog ดู เราลองกันว่า แล้วขอสักประมาณเท่านี้นะครับ mix อ่าปรับเท่านี้หน่อย ละมุนเลยอันนี้
ละมุนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอฟังเสียงดิจิตอลบ้างครับพี่
ได้เลยแล้วเดี๋ยวนี่แหละครับเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวคือ
กด toggle ไป
กด toggle นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ฟังเสียงคร่าวๆก่อนดิจิตอลเป็นยังไง
อ่ะหางคมขึ้นชัดเจนเลย
คมกริบเลยนะ
นะครับ
เดี๋ยวลองเล่นให้ฟังดูเดี๋ยวขอ set sound แป๊บหนึ่งครับ คมมากเลยพีท
ครับผม
ใช่ไหมปลายหาง
ทีนี้มันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ คือ oscillate ครับ เราจะเห็นว่าปุ่มนี้มันมี
ใช่
โอ เอส ซี ถามว่าเอาไปทำอะไร
เดี๋ยวดูความเจ๋งของมัน
อ่ะพี่เดี๋ยวลองเล่นสักคอร์ดครับ เนี่ย
นั่นแหละคือความเจ๋งของมัน
นะครับมันคือ oscillate ได้
มันก็คือสร้าง ambient หรือว่าพวกแนวพวก shoegaze หรือว่าอะไรบางอย่างนะครับอืม
ใช่ นะครับก็จะเห็นเลยว่าถ้าถ้าเรา
ใช่
tap ปุ่มนี้จะเป็น tap tempo แต่ถ้าเหยียบค้างปุ๊บจะเป็น
ใช่ใช่
oscillate นะครับนี่
ใช่ ทีนี้มาดูให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่องของความที่เป็น modulation
modulation ก็เหมือนเป็น mod delay นะครับเหมือนเอาเสียง delay ไปเข้าพวกคอรัสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายิ่งเปิด depth มากเท่าไหร่เนี่ยความ
ความแกว่งของโน้ตอ่ะ
ความแกว่งของมันเนี่ยความแกว่งของเสียงเนี่ยมันจะมากขึ้นเหมือนเดิม
ครับ
เดี๋ยวดูตั้งแต่เก้าโมงนะครับ อันนี้ก็เก้าโมงเหมือนกันนะแล้วเราตบ toggle ฝั่งนี้ ยังไม่มากเท่าไหร่ ใช่ไหม
เดบขึ้น
อ่า เอา depth ขึ้นไปที่เที่ยง อ่ะทีนี้ไปบ่ายสามอันนี้เห็นชัดเลย
เสียงมันจะม้วนลงเรื่อยๆนะครับ
อ่า เดี๋ยวจะลองเล่นเดี๋ยวจะลองเล่นให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงชัดเจน
แอมเบียนบางอย่าง ครับ
ทุกฟังก์ชัน
ครับ
อ่านั่นแหละครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวในตำนานที่เกิดใหม่นะครับ
ใช่ใช่ใช่ก็นี่นะครับก็ลองเสียงกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำฟังก์ชันให้ดูว่า
ครับ
มันเจ๋ายังไงนะครับ
ถ้าท่านผู้ชมอยากไปลองด้วยตัวเองนะครับพี่
ไปเลยครับฮงเซ้งนะครับ
ได้ครับก็ทั้งสองสาขาเนาะทั้งที่วรจักรแล้วก็ที่เพชรบุรีตัดใหม่นะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ได้ข่าวว่าก็อะไรที่เปิดตัวปีที่แล้วก็เข้ามาหมดแล้วนะครับ
เริ่มมาแล้วนะครับอืม
นะครับก็ลองไปลองกันได้วันนี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ